นี่ยังเหลืออะไรที่พวกเจ้ายังไม่บอกพวกข้าอีกหรือเปล่า พูดออกมาซะ แล้วความผิดของเจ้าจะได้รับการให้อภัย ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ ข้าสัญญาว่า เจ้าจะต้องเจ็บปวดแบบที่เจ้าอ่ะจินตนาการไม่ถึงเลย เออ เจ้าน้องสี่ไอ้เจ้าบ้า เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเขาทำอะไรกับเราไว้ ถ้าจะพูดอะไรไปแม้แต่คำเดียว ข้าจะ อ้า พ่อบ้านโจ กูซานตงอ่ะ จมูกของเขาดีมากๆเลย ไม่ว่าท่านคิดจะทำอะไรกับสมุนไพรนั่น เขาก็จะรู้ได้ทันที จมูกอย่างนั้นเหรอ ออกมา เจ้าอสูรขี้ขลาด บอกข้ามาซะ ทุกๆอย่างที่เจ้ารู้ ได้ครับพ่อบ้านโจ กูซานตงอ่ะ ไม่ได้มีแต่พละกำลังอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าจมูกของเขา ก็ดีอย่างกับจมูกของพระเจ้าเลย ครั้งล่าสุดที่พวกเราเอาสมุนไพรไปให้เขา เราพยายามจะวางยาพิษเขา แต่ว่าเขาได้กลิ่นทันที และเขาก็จัดการเราซะเละเลย พวกเราก็พยายามจะหนี แต่ว่าเขาก็ดมกลิ่นตามตัวพวกเราเจอแม้พวกเราจะห่างไปเป็นพันไมล์ จากนั้นเขาก็จัดการพวกเราซ้ำอีกครั้ง แล้วพวกเราก็เลยล้มเลิกความตั้งใจที่จะหนี เมื่อพวกเรารู้ว่าไม่สามารถหนีจากเงื้อมือของเขาได้แล้ว พวกเราก็เลยตั้งใจหาสมุนไพรแบบจริงๆจังๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเจ้าเด็กนั่น ไม่กลัวว่าพวกเราจะหนี เพราะต่อให้พวกเราหนี เขาก็ดมกลิ่นตามตัวเราจนเจอจนได้ แม้แต่พลังหยั่งรู้รอบตัว ของจอมยุทธที่อยู่พลังระดับขั้นแตกฉานยังไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นเลย งั้นก็แสดงว่า เขาได้กลิ่นหนอนโลหิตและก็ไข่ของมันสินะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนจมูกดีเป็นบ้าขนาดนี้ พ่อบ้านโจ ถ้างั้น การที่เราจะหนีก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะสิ เออ ข้าขอแนะนำว่าท่านอย่าหนีดีกว่า ไม่งั้น ท่านจะต้องเจ็บตัวมากกว่านี้แน่นอน เจ้ากูซานตงเนี่ย ยอดเยี่ยมกว่าที่ข้าคิดไว้อีก แต่ยังไงก็ตาม เจ้าอสูรขี้ขลาด เจ้าน่ะเป็นคนดี ดีกว่าเจ้าโง่พวกนั้นเยอะ เจ้าโดนทรมานจากหนอนโลหิตมามากแล้ว ไปพักซะเถอะ อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ไหนท่านบอกเองว่าผู้ฝึกวิชาสายปีศาจไม่รักษาคำพูดไงล่ะ ใช่ ไม่มีเรื่องของการรักษาคำพูดหรอก มีแต่การให้รางวัลเท่านั้น อาก ท่านปู่โจ ไว้ชีวิตข้าด้วย ไอ้เจ้าบ้าสี่ตัวเนี้ย ไม่ได้สนใจเลย ว่าจะเจอวิธีการที่รุนแรงหรือว่าอ่อนโยน แม้แต่ความคิดและตรรกะของมันก็บ้าบอไร้สาระ ทางเดียวที่จะทำให้พวกมันอยู่ในระบบระเบียบ คือการให้รางวัลและก็การทำโทษ วิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เจ้าพวกเนี้ยทำตัวดีๆได้ พ่อบ้านโจใช้วิธีการที่ฉลาดจริงๆ พ่อบ้านโจ ไอ้เจ้าบ้าสี่ตัวเนี้ย ดึงเรามาร่วมวงซวยด้วยแล้ว และมันยากที่เราจะหนีออกไป แต่ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้ประสบพบเจอกับความโชคร้ายใหญ่หลวงขนาดนี้ อย่างน้อยตอนเนี้ย พวกเราก็ได้รู้ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของกูซานตงแล้วว่าเขามีจมูกที่พิเศษ ในโลกใบเนี้ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความไม่รู้ แต่ว่าตอนเนี้ย เรารู้แล้วว่า เขามีลูกเล่นยังไง พวกเราก็แค่ต้องคิดให้มากขึ้นกว่าเดิม ว่าจะจัดการมันยังไง ไม่มีใครที่จะไร้เทียมทานหรอกน่า นี่คือการแสดงออกของผู้ที่มีความทะเยอทะยานอย่างแท้จริง เขายังสามารถสงบจิตสงบใจได้ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเทียนหยู ช่างน่าเสียดาย ที่คนที่มีความสามารถขนาดนี้เป็นแค่พ่อบ้าน ดูเหมือนว่าฝนใกล้จะตกแล้ว ข้าจะต้องไปมอบสมุนไพรให้กับเจ้าเด็กนั่นก่อน แล้วก็ค่อยคิดหาวิธีที่จะจัดการกับความสามารถของเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ข้าจะต้องเอาเขามาเป็นลูกน้องให้ได้ ถ้าพ่อบ้านโจพูดแบบนั้นแล้ว ก็เหมือนว่าเขา กลายเป็นลูกน้องท่านไปเรียบร้อยแล้ว โอ้พระเจ้าช่วย นี่มันสายฟ้าอะไรกัน เงียบเสียงลงหน่อยซิ ซูม คลื่น กูซานตงเนี่ยสุดยอดจริงๆ ขนาดเขาแค่ตะโกนเฉยๆ ก็ยังปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งกว่าข้า ในขณะตอนที่ใช้หมัดมังกรคำรามอีก พลังของเขาอย่างไม่ถึงจริงๆ เจ้าเด็กนี่ เจ้าเด็กนี่ปกติแล้วจะสงบเยือกเย็นตลอด แม้ต้องเผชิญหน้ากับพวกเรา ก็ไม่เคยแสดงให้เห็นเลย ว่ากำลังโกรธหรือโมโหอยู่ อืม ข้าเดาว่าพวกเราคงยังไม่มีค่าพอ ที่จะทำให้เขาโกรธหรือว่าโมโห แต่ว่า ทำไมเขาถึงโมโหกับแค่เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ากันล่ะ หรือว่าเขาอาจจะเกลียดฟ้าผ่าอย่างนั้นเหรอ หรือไม่ เขาก็กลัวมัน พ่อบ้านโจ ท่านหมายความว่า ใช่แล้ว หรือว่าจริงๆแล้วจุดอ่อนของเขาก็คือ เจ้าพวกนี้โดนทรมานด้วยหนอนโลหิตจนถึงเช้าเลย เตรียมตัวให้พร้อมซะ พวกเราจะไปที่หุบเขาบึงสายฟ้า แต่ว่าพวกเราน่ะยังอยู่ในกำมือของเจ้าเด็กนั่น และพวกเราจะไปที่บ้าๆอย่างนั้นเพื่ออะไรล่ะ คำพูดของข้าถือเป็นที่สิ้นสุด พวกเจ้าหุบปากกันได้แล้ว ไม่งั้นแล้วก็ ได้ได้ พวกเราจะเชื่อฟังพ่อบ้านโจ พวกเราจะไม่บ่นอีกแล้ว เออ แล้วถ้าเกิดกูซานตงตามพวกเรามาล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ข้าบอกเจ้าเด็กนั่นไปว่า พวกเราอาจจะต้องไปไกลขึ้นอีกหน่อย เพื่อไปเอาสมุนไพรระดับแปดมาให้เขา แต่ว่าพวกเราจำเป็นต้องใช้เวลาประมาณสามวัน แต่เจ้าเด็กนั่นก็รีบตกลงทันที กว่าเขาจะรู้ตัวอีกทีว่าเขาโดนหลอก เราก็จะวางกับดักไว้ได้เรียบร้อยแล้ว กับดักงั้นเหรอ ถูกต้อง พวกเราจะล่อผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเทียนหยู เจ้าเด็กปีศาจไร้พ่าย กูซานตง ให้มาติดกับ โปรดติดตามตอนต่อไป